ทีนี้เนี่ยจาก ตอนนั้นพอร์ตจาก1 ล้านเนี่ยขึ้นมาเป็นประมาณ10 กว่าล้านเนี่ย10-20 ล้านเนี่ยของเซียนตุ๋ยเนี่ยเหมือนกันไหมครับตอนที่เสียรอบสองเจ๊งรอบสองเนี่ยมาเล่นรอบสามเนี่ยตอนนั้นเริ่มด้วยเงินทุนเท่าไหร่ฮะตอนนั้นรอบสามเนี่ยรอบปัจจุบันเนี่ย
อืม รอบปัจจุบันจริงๆเริ่มต้นด้วยเงินประมาณสัก500,000ครับ
จน500,000ตอนนี้ก็เกือบ20 ล้านเท่าเท่าคอร์สเหมือนกันนะฮะ
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับไม่ถึง
แต่สิบกว่า
ครับประมาณนั้นครับ
อ่าโอ้โหคือสองคนนี้คือมาไกลมากๆเลยเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่ฟังดูสองเนี่ยคือจะเริ่มจากหาตัวหุ้นที่แบบโมเดลธุรกิจดูแล้วแบบโอเคหุ้นพื้นฐานดีแล้วจากนั้นถึงจะมาเปิดกราฟเนาะว่าแบบกราฟอะมันดีด้วยไหมถูกไหมฮะ
อืมผมจะ
อ่ะยกเว้นเซนตุ๋ยที่อาจจะไม่ได้ดูกราฟดูแต่อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าของคอร์สก็คือจะแล้วก็มาคุยกันในกลุ่มว่าแบบ discuss กันว่าหุ้นตัวเนี้ยงบดีไหมพื้นฐาน story อะไรดีไหมแล้วก็ไป search Facebook ของผู้บริหารกด add พนักงานทุกคน
<laughs>
ตัวไหนตัวไหนถ้าจะลงหนักๆอะครับจะต้องทำอย่างนั้น
อ่า
ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับ
และอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ
แล้วจะรู้อืม
IR บริษัท
อืม
IR บริษัทนี่ทุกคนเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรอ่ะไม่ต้องไป search Google อยากรู้แบบดีๆอ่ะโทรเลยเขาไม่กัด
อืม
จริงๆเขาพูดดีมาก คือผมมั่นใจเพราะผมเคยเป็นมาก่อนแบบ เอ้ยไม่กล้าโทรหา IR IR จะด่าเราไหมคำถามเรา จะดูบ้องบ้องหรือเปล่าอะไรไม่ต้องสนใจครับ คือวิธีง่ายๆคือ list จดใส่ในกระดาษ กันตื่นเต้น list เลย1 2 3 4 5 6อยากถามอะไรถามเลยครับ IR มีข้อมูลตอบให้หมดครับ แล้วเรารู้ก่อนตลาดด้วยไม่ต้องรอหนังสือด้วยอันนี้สำคัญจริงๆ
อืม
อ่า
IR เนี่ย
โทรหาเลย
ครับ
อืม เขามีสิทธิ์หลอกไหมครับ
เขามีสิทธิ์หลอกไหมเขาก็มีเราจริงๆก่อนถามเราจะอย่างที่ผมบอกคือผมไปจดข้อมูลมาค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วเนาะผมจะค่อนข้างที่จะรู้หุ้นตัวเนี้ยค่อนข้างลึกละแต่ถามเนี่ยเพื่อที่จะรู้ความคืบหน้าความเป็นมาเป็นไปว่ามันจริงไหมอย่างที่ผมคิดมันขนาดไหนแล้วมันไปยังไงเวมันไปอย่างที่ผมมองไหมประมาณนี้มากกว่าครับเขามีสิทธิ์หลอกได้ไหมผมว่ามีสิทธิ์ได้
อืม
เอาตัวอย่างหน่อยตัวอย่างหน่อย
อะไรนะ
ยกตัวอย่าง
ตัวอย่างหน่อยตัวอย่าง
อ๋อยกตัวอย่างเช่น AS เนี่ยล่าสุดเนี่ยครับ ออกหนังสือพิมพ์ทันหุ้น
ที่มันลิงก์เนี่ยครับ
เนี่ยเมื่อวานไหมครับที่มันออกที่เกี่ยวกับ
มันขึ้นมา30%
ที่มันขึ้นเยอะๆที่บอกว่ากองทุนจะสนใจนู่นนี่นั่นอะผมรู้ข่าวนี้ก่อนไปเป็นเดือนแล้วครับเพราะผมถาม IR เขาก็บอก
อืม
IR ก็บอกว่ากองทุนสิงคโปร์ฮ่องกงเขาสนใจละอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมรู้ก่อนเลยว่าเนี่ยเป็นเดือนละผมก็เอามาบอกในกลุ่มก็แบบตื่นเต้นแบบเฮ้ยโหขนาดกองทุนยังสนใจ เราก็ต้องเก็บก่อนดิอะไรประมาณนี้
ครับพวกผมก็หาจังหวะเข้า
ก็เนี่ย มันเป็นจุดเล็กๆที่ต้องถามนะ
คอร์สไม่บอก ไม่เห็นบอกเลย
มันเป็นข่าวที่ เราก็ไม่กล้าบอกคนอื่นนะครับเพราะไม่รู้มันจะชัวร์หรือเปล่าไง
อ่า
ครับตอนนี้อย่างข่าวที่ออกก็แค่บอกว่าสนใจยังไม่ได้ซื้อ
อืมอืม
ซึ่งอาจจะไม่ซื้อก็ได้ไง
อืมอืม
อันนี้แค่เอามาเกริ่นๆว่าเราอาจจะรู้อะไรดีๆก่อนตลาดแค่นั้นเองครับ
อืมในการที่เราติดต่อหรือได้ขอแค่แบบโทรคุยกับ IR นิดนึง
ใช่ใช่
อ่า
อย่าไปเมลถามนะเมลถามเขาไม่ค่อยตอบแล้วครับโทรเลย
ต้องโทรเลย
จริงๆ
ใช่
ครับ
แต่ AS เนี่ยบอกไอซ์หลายรอบมากแล้วนะ
เออ
<laughs>
ไม่
ยิ่งพูดยิ่ง
บอกว่าไม่บอกไม่ได้นะบอกเกือบทักมาทุกรอบบอก AS ทุกรอบเลยครับ
เออ
พี่ควอดนกก็ฟ้องด้วยนกก็บอกเหมือนกัน
เหรอครับ
เออ
บอกวันนั้นไอซ์ถามพรุ่งนี้ซิ่งอะไรพี่นกเออ AS A P O ไอที่พูดมาขึ้นหมดเลยนะแต่เราอะเก็บนิดเดียว
เสียใจอย่าลืมน้องเศร้า
ครับ
อ่ะต่อดีกว่าสัมภาษณ์กันต่อแล้วพอหลังจาก TQM อ่ะถามคอต่อหลังจาก TQM ตอนนั้นนะที่รู้ตัวคืออันนี้ อีกข้อดีของคอนะคือเหมือนว่าชัยชนะเสร็จได้ชนะครั้งแรกแล้วอะแต่ไม่เหลืองนะเราก็รู้ตัวอยู่ว่าที่เรา
เหลิงครับเหลิงเหลิง
เอาเหลืองเหรอ
เพราะว่าโดนไงใช่หลังจากนั้นเราจะแบบโอ้โหย่ามใจเข้าตัวไหนมันขึ้นหมดเลยว่ะซึ่งก็จริงนะครับเพราะ
เดี๋ยว เอ้ย เมื่อกี้กูชมรับไปนิดนึงก็ได้ อ่ะ
ว่า
อ่ะ
หลังจากนั้นมันเป็นตลาดขาขึ้นนะครับมันเป็นช่วงที่ตลาดดีดตัวกลับจากวิกฤตโควิดอะจากเก้าจาก1,000จุดมันกลับขึ้นมา 1,300อะครับเข้าตัวไหนก็ขึ้นหมดแล้วก็เหลิงอะครับว่าเฮ้ยนี่กูเทพแล้วกูดูกราฟหลังจากนี้กำไรตลอดแน่นอน
โควิดอืม ครับ อืม
ก็โดนนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงที่ไอ้1,300มันเป็นช่วงปรับตัวกลับลงมา
ปรับตัวปรับฐานลงมาอ่าครับ
ใช่ซึ่งตรงนั้นน่ะผมไปเล่น super margin
อ่า
คูณ10
อืม
ก็โดนไปเยอะ ก็กำไรก็เกือบหายหมด
อืม
ตอนนั้นแหละครับก็เลย enlighten ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเหลิงตัวเองเราต้องไม่พลาดแบบนี้อีกละเราต้องกลับไปที่แบบเดิมว่า ไอ้ที่เรากำไรหนักๆตอนแรกเนี่ยเราทำยังไง เราต้องค่อยๆ ก้าวไปทีละก้าวอะครับไม่ใช่แบบ หวังว่า ต่อยหมัดเดียวแล้วน็อกคู่ต่อสู้ได้เลย
อ่า
ครับผมก็เลยต้องกลับมาเหมือนพิจารณาตัวเองแล้วก็สร้าง
ระบบ แล้วก็ดูว่าข้อผิดพลาดที่ผ่านมาว่าเราที่ซื้อตัวเนี้ยมี
ระบบขึ้นมาใหม่ ครับ
ที่กำไรเพราะอะไรขาดทุนเพราะอะไร
แล้วก็ต้องทำยังไงเพื่อที่จะปกป้องผลกำไรปกป้องเงินทุน
เงินต้นอืม
ให้ได้มันก็เลยเป็นกฎการเทรดของผมก็คือ back stop อะครับที่ผมจะใช้ตลอด อันนี้เอามาจากพี่เบียร์วนนท์ก็คือ ถ้าเกิดเรามีกำไรแล้วห้ามขาดทุนเด็ดขาด
อืม
ไม่ว่าจะวิธีไหนไม่ว่าจะผ่านไปแค่ ชั่วโมงหนึ่งหรือว่าวันหนึ่งไม่ว่าจะ time frame ไหนกำไรแล้วห้ามขาดทุนครับ
อืม ก็คือจะขายก่อนทุนตัวเองอย่างน้อยหนึ่งช่อง
ใช่ตั้งไว้เลยตั้ง auto เลยผมตั้ง auto แล้วผมสบายใจมากเดี๋ยวนี้ผมเทรดหุ้นผมแทบไม่ค่อยคือเปิดจอคือมันไม่เครียดอะครับเวลาเราไม่ได้อยู่หน้าจออะ
ประมาณหนึ่ง ตั้ง อ่า
เพราะว่าเรียกว่า กิจวัตรประจำวันของผมก็ไม่ได้นั่งเฝ้าจอตลอดผมต้องทำอย่างอื่นด้วยดูลูกไปทำกับข้าวไปทำอย่างอื่นนะครับไปเตรียมตัวครับคือเราผมไม่ได้เป็น
ทำอย่างอื่น อ่า ครับ
day trader ฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มี การตั้ง auto เนี่ยจะกังวลตลอดเลยครับ
ครับ ซึ่งเดี๋ยวขอแชร์ของควอตตัวหนึ่งควอตเข้าตัวนี้ด้วยหน้าเทรด Sleeping Beauty ก็คือตัว แชร์ชื่อหุ้นเลยแล้วกันเนาะ
ได้
TSE Thai Solar Energy ก็ควอตจะคอยคือตัวเนี้ยมันเป็นถ้าดูกราฟเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นตัวเนี้ยมันชอบทำเข็มฉีดยา
เป็นเส้นขนเลย
คือมันจะวิ่งขึ้นไปแล้วก็ลง ตลอดแบบเยอะมากเลยควอตก็จะใช้วิธีเทคนิคการเข้าหุ้นเนี่ยแปลกดีนะก็คือจะเข้าด้วย ATO กับ ATC ทุกวันแบ่งไม้แบบเยอะมากๆซอยเป็นเกือบ100ไม้เพราะว่าเข้าใช้เวลาเข้าเนี่ยเป็นหลายเดือนเนาะตัวนี้ TSE ก็จะเข้า
ก็ใช่ใช่ครับหลายประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง1เดือนเนี่ยก็คือจะเข้าแบบทุกวัน ATO ATC ATO ATC เพราะฉะนั้นมันจะได้ราคาเนี่ยเป็นเฉลี่ยใน1วันไม่ได้แบบสูงเกินสูงสุดหรือว่าต่ำสุดนะฮะก็จะทำงี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกำไรอ่ะเยอะมากๆสิ่งที่จะแชร์คือตอนนั้นทุนประมาณ3บาทเนาะ
3 บาทครับใช่
3 บาทปุ๊บเนี่ยแล้วดูแล้วว่าเฮ้ยมันตอนนั้นสวยมากนะแล้วคุยกับคอร์สว่าเฮ้ยมันน่าจะขึ้นไปถึงประมาณ 3.5 3.6 ได้อะแล้วก็เลยคุยกับคอร์สเฮ้ยแบ่งขายไหมตรงนั้นอะแบบถ้าเป็นเราอาจจะแบ่งขายสักนิดนึงอะล็อกกำไรก่อนแต่คอร์สบอกไม่ก็คือแบบ คือถ้ามันชนะอะมันเกิน 3.5 3.6 ไปได้มันจะกลายเป็น big shot หรือเป็น big win อีกรอบหนึ่งก็คืออารมณ์เหมือนจะเป็น TQM ตัวที่2แหละ
ใช่ครับใช่
พูดง่ายๆนะ แต่ถ้ามันไม่ปรากฏว่าอ่ะเฉลยก็แรกปรากฏว่ามันอ่ะไม่เป็นแบบนั้น ตลาดวันถัดมาเลยมันลงมานะครับซึ่งควอดอ่ะก็คือจะใช้ตัวท่า back stop เนี่ยก็คือถ้ามันลงมาจนถึงก่อนทุน1ช่องเนี่ยตั้ง auto ไว้เลยก็คือจะ
ขายทิ้งหมดเลยใช่ครับ100%เลย
ขายไปเลย ขายทิ้งหมดเลย
ใช่
กำไรช่องเดียวขาย all in หมดเลยนะฮะซึ่งก็คือ
แล้วถ้าเกิดอยากเข้าเราค่อยเข้าใหม่
ซึ่งจะมาถามสิ่งที่จะถามก็คือว่าตอนนั้นกำไรแบบจากเกือบล้านเป็นล้าน
300,000 ครับไม่ถึงครับ
เอา300,000
กำไร
จนเหลือ 20,000 ป่ะ
ใช่ครับประมาณจริงๆกำไรที่ผมเห็นมัน300,000แต่จริงๆแต่คือถ้าเกิดดูจากยอดอะมันเยอะกว่านั้นประมาณ500,000
สุดท้าย กำไรหายเงินหายไป400,000
ใช่ก็หาย
500,000นะ คอร์สมีต้องก็คือช่างแม่งป่ะวิธีเอาจริงๆเพราะว่าเราเซ็ต
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มันไม่ใช่กำไรเรามันเป็น
เรา
ใช่เราเสร็จมันเป็นกำไรทิปครับเราอย่าไปเสียใจ
โอเคทีนี้ถามเรื่องวิธีการล็อกกำไรหรือการขายเอากำไรหมดแล้วทีนี้มาถามถึงเรื่องการstop loss ของคอร์สบ้างในหนังสือคอร์สจะมีแบ่งวิธีการ stop loss อยู่ประมาณ 2-3 อย่าง อย่างแรกก็คือ initial stop อย่างที่สองก็คืออะไรนะสามแท่งก่อนหน้าใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่สามคือ three อย่าง
ใช่ครับ three bar
อย่างที่สามก็คือ high volume ก็คือซึ่งส่วนใหญ่ควอตแล้วมี
high volume
EMA ด้วยไหมใช้ EMA stop ด้วยไหมหรือว่า
EMA ด้วย EMA ก็ EMA 35 กับ 15 ครับ
ควอตอธิบายนิดนึงครับว่าแต่ละอย่างควอตใช้หน้าเทรดอะไรอย่างไรครับ
ได้ครับ ก็คืออย่าง initial stop เนี่ยจะเป็นจุด stop จุดแรกเลย คือเป็นจุด stop ที่ผมใช้บ่อยสุดเวลาเข้าซื้อหุ้นไม้แรก
อืม
ก็มันจะเป็นจุด low ก่อนหน้าที่กราฟทำไว้
ครับ
ซึ่งเวลาเราเห็น initial stop เนี่ย เราจะประเมินได้ออกได้แล้วว่า อ๋อ เราต้องลงเงินประมาณเนี่ย เราถึงจะคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ แต่จุด stop ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือ high volume stop ครับ
อืม
เพราะว่ามันจะใกล้ทุนมาก แต่มันอาจจะมี win rate ต่ำนะครับไอ้ high volume stop เพราะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ย อีกวันหนึ่งตลาดมันเหวี่ยงแบบวันเนี้ย ไอ้แท่งก่อนหน้าอย่างเมื่อวานวันพฤหัสใช่ไหมครับ มันมีหุ้นหลายตัวที่ขึ้นมาเขียวๆสวยๆเลย แล้ววันนี้มันแดงมันตัดมันตบหลุด stop หมดเลย ก็ถ้าเกิดเข้าด้วย high volume stop เนี่ยก็จะแพ้จะขาดทุนบ่อยนะครับ ฉะนั้นเวลาผมเข้าหุ้นไปแต่ละตัวเนี่ย ในแต่ละหน้าเทรดเนี่ย ผมจะดูอารมณ์ตลาดด้วยครับ มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอ่ะมันตรงนี้มันจะไม่ fix อะครับ ผมก็เลยไม่ได้เขียนไว้ว่า ถ้าซื้อหุ้นด้วยแบบนี้ต้องเข้าด้วย stop แบบนี้เท่านั้นนะ มันไม่ใช่ครับ มันต้องประเมินสถานการณ์อื่น ๆ รวมเข้ามาด้วย
อืมของคอสเนี่ยจะประเมินถึงขั้นว่าแบบซื้อจันทร์เช้าจันทร์บ่ายอังคารเช้าอังคารบ่ายแล้วขายตอนไหนสถิติขนาดนั้นเลยว่าแบบ
ใช่
ว่าซื้อวันไหนขายวันไหนจะได้กำไรเยอะสุดถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าเวลาผมบันทึกการเทรดเนี่ย ผมจะบันทึกวันแล้วก็เวลาไว้ด้วย
อืมแล้วมีอีกอันหนึ่งที่คอสทำก็คือบันทึกสีเสื้อที่ใส่เทรดด้วยนะ
อันนั้นเป็นมุกนะ เป็นมุก
อ๋อแล้วเป็นมุก <laughs> อ่าโอเค
ครับ
โอเคแล้วไงต่อครับเชิญนะ
ก็เดี๋ยวแชร์เรื่องวันเวลาหน่อย อันนี้น่าจะใช้มีประโยชน์ก็คือ จากสถิติของผมเนี่ย วันศุกร์ช่วงบ่าย จะเป็นช่วงที่ตลาดลง จะตลาดคือส่วนใหญ่วันศุกร์ตลาดจะปิดสีแดงครับ
อืม
เพราะว่า
คนไม่อยากห่อ
มันไม่ค่อยมีคนอยากห่อข้าม
อืมครับ
week ใช่
อืม
และวันจันทร์ตอนเช้าตลาดก็จะเปิดแดงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันจะรับข่าวไม่ดี ช่วงนี้มันเป็นข่าวไม่ดี
ครับ
ข่าวร้ายในระหว่างที่หยุดก็จะเทขาย ฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่ซื้อที่ดีครับ
อืม
ซื้อศุกร์เย็นกับซื้อจันทร์เช้าเนี่ยจะเป็นจังหวะซื้อที่ได้หุ้นราคาถูกที่สุด วันนี้ผมซื้อหุ้นเยอะมากนะครับ ตอนบ่าย
อืม
วันนี้คือตลาด
อืม
อ๋อวันเวลาไม่ได้เกี่ยวกับราศีนะคะพี่ห้องนี้รับทุกเทคนิคนะคะสายมูก็รับใส่เสื้อสีอะไรวันไหนบอกด้วยนะเอานะ
อ๋อจริง ผมก็สายมูเหมือนกันครับเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเบอร์มาเบอร์มงคล
ให้พี่ดูได้เลยค่ะ
อืม
เปลี่ยนแบบคะแนนเต็มเกือบพันเลยครับ
อ๋อ
อืม
ก็ได้ประโยชน์ดีเหมือนกันนะครับก็พอร์ตก็ขึ้นมาเหมือนกัน
อ่า